พวกเรากลุ่มมโนรานะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่คลองหอยหงค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่บ้านลุงอุ๊นะคะ
ค่ะ เราจะเริ่มไปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญทางมโนรากันนะคะ ไปกันเลย
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านมโนราแล้วค่ะ เราจะเริ่มสัมภาษณ์เลยค่ะ
ค่ะสำหรับลุงอุ๊นะคะ โนราคืออะไรคะในความคิดของลุงอุ๊
โนรามันก็เป็นของเป็นเอกลักษณ์ของเราชาวใต้คนใต้เนอะลูกเนาะเพราะว่ามันเป็น มาสืบทอดมา หลายชั้นคนเนาะมโนราหนังตะลุงเนี่ยมันเป็นศิลปินศิลปะของคนใต้ แล้วก็มันเป็น สืบสานให้กับบรรพบุรุษพ่อแม่ตายายปู่ย่าตายายที่เราได้สืบทอดกันมาประเพณีอะไรแบบนี้นะซึ่งก็มันมาเกิดว่ามีมโนราขึ้นมารำ ในช่วงนี้ก็มันมีมโนราเยอะ เนาะ
ซึ่งก็ ตัวละครในการจัดแสดงนั้นมีอะไรบ้างคะ
ตัวละครแสดงของมโนราก็คือมีนางรำแล้วก็มีตาพราน มีตาพรานมารวมด้วยก็ตรงนี้ก็ มันคู่กับมโนรากับพรานเนาะสมัยก่อนมันก็มีไม่มาก มีตัวแสดงก็ไม่เกิน10 คนเนาะ สมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้มันก็มีมาตัวแสดงโนรารำก็มามีพราน แล้วก็มีนางตาสี สมัยก่อนนะมีพรานนางตาสีแล้วเทมโนราตามนั้นนะ
ซึ่งก็รูปแบบในการจัดเวทีเขาจัดกันยังไงคะ
สมัยก่อนเนี่ยตอนนี้
เอา
เอาสมัย
สมัยก่อนก็ได้ค่ะ
โบราณนะเนาะสมัยก่อนคือโรงมโนราเขาก็มีใจ เขาก็ปลุกเนาะเขาก็ปลุกเขาก็เอามีเขาจะหยิบเจ็บจากหยิบ ใบเตยแล้วก็มีจะเอาเชือกมาผูกเป็นโลงอะนะเป็นโรงมโนราแต่ว่าสมัยนี้เขาก็ทำสำเร็จรูปแต่คนแต่ก่อนนั้นก็จะปลุกกัน2 วัน 3 วันกว่าจะเป็นโรงมโนราเนาะครับ
ค่ะ การแต่งกายของโนราค่ะ มีอะไรบ้างคะ
แต่งกายของโนราก็มีผ้าจุงกระเบนแล้วก็มีกางเกงที่ใส่แล้วก็มีเครื่องทรงเขาเรียกว่า เครื่องชุดมโนรานะเครื่องทรงเขาเรียกว่าลูกปัดแล้วก็มีเสิร์ชมีเล็บมีกำไลเครื่องทรงของมโนราเนาะมีเสิร์ชมีเล็บมีกำไลแล้วก็มีผ้าถุงจุงกระเบนแล้วก็มีกางเกงแล้วก็มีนาพาเขาเรียกว่านาพาผ้าหอยนะ ของมโนราการแต่งตัว
โนราแตกต่างจากศิลปะการแสดงอื่นๆแบบไหนคะ
โนราการแสดงกับโค้นมันคนละแบบกันเนาะโค้นของทางโค้นเขาหลายลำ มันคล้ายคลึงกันแต่ว่าการลีลาท่าประกอบมันก็ไม่เหมือนกันระหว่างโค้นกับโนราเนาะโนรามันจะอ่อนช้อยมากกว่าโค้นโค้นมันจะเป็นการศิลปะที่ว่าแสดงแบบ เป็น มันจะออกเป็นตัวละครที่ว่าใช้ประกอบหลายท่า
ก็ความเป็นมาของการแสดงโนราค่ะ แบบเป็นมายังไงบ้าง
การโนราที่ได้มาเป็นโนรามันก็เป็นสืบทอดบรรพบุรุษหรอกเป็นสืบทอดบุรุษแบบจากรุ่นสู่รุ่นแต่ถึงมาตอนนี้ณปัจจุบันก็ส่วนมากจะเป็นศูนย์วัฒนธรรมที่เรียนรู้มาขึ้นเปิดศูนย์เนาะแต่ก่อนสมัยก่อนสมัยลุงนั้นจะเป็นรุ่นต่อบรรพบุรุษมาจากทวดมาจากพ่อเท้ามาจากโปมาจากพ่ออะไรแบบนี้ประมาณนั้น แล้วก็ได้เป็นศิษย์ต่อเป็นรุ่นเครือเรียกว่าในวงศกูล สมัยก่อนโนราจะอยู่ในวงศกูล ถึงมาเดี๋ยวนี้มันจะอยู่ในเครือมีการที่ว่าเราไปเรียนในศูนย์ไหนก็ได้เราจะได้มีวิชารำได้แล้วก็ ไปมีครูเพิ่มมาจากใครละคนหนึ่งไรเป็นอย่างเราจะไปเข้าครูต่ออะไรประมาณนั้น
อยากรู้ที่มาว่าทำไมถึงได้จัดศูนย์ฝึกสอนการแสดงโนราค่ะ
มโนราที่ลุงได้ฝึกสอนมาก็มันลุงนะเนาะ ลุงก็รำมาจาก บรรพบุรุษของลุงคือทวดแล้วก็มาพอ เครือตาเครือก็เรียกพอเท้าเนาะถึงกับลุงได้ฝึกสอนมาอายุลุง9 ปีถึงกับลุงก็ได้เรียนวิชาตรงนี้มาจนว่าได้สืบทอดได้สอนลูกศิษย์ลูกหาก็มาไล่รุ่นนะรุ่นสู่รุ่นไล่รุ่นก็คือ มันฝังใจในการ มันมาจากบรรพบุรุษนะทำให้เราชอบตรงนี้ ถึงก็ได้ฝึกสอนต่อกันไป
ค่ะลุงอู้อยากฝากอะไรกับเด็ก
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่บางกับเรื่องมโนรา
รุ่นไหมคืออยากจะว่าให้อนุรักษ์ศิลปะของโนรานั้นเพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นเอกลักษณ์ของคนใต้ของเรากับมัน ก็ในฐานะโนรามันก็ขึ้นอยู่ใน มรดกโลกให้กับคนเรา ชาวใต้เนาะที่ได้ภาคภูมิใจว่ามโนรามันเป็นของที่ว่า เป็นของที่สำคัญของคนใต้
ขอขอบคุณลุงอูนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ